Isuzu D-Max นะ 1.9 S นะครับ ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง Toyota Revo นะครับ ผมเป็นตัว J Plus นะ เครื่องยนต์ 2.8 ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า
Audio Jungle.
สวัสดีครับผมอยู่กับเซลฟุกอีกแล้วนะครับที่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นวนครนะครับผมเต็นท์รถที่ใหญ่ที่สุดในปทุมธานีวันนี้นะครับเราจะพาไปดูรถเอาไปต่อเงินอีกทีหนึ่งดีกว่า นะครับรถสร้างอาชีพนะครับให้กับลูกค้านะครับอันนี้เรามีมาให้บริการกันถึง 2 คันด้วยกันนะวันนี้นะครับเรามีทั้ง Isuzu แล้วก็ Toyota ด้วยเป็นรถปีใหม่ทั้งคู่นะครับมีทั้งรถติดตู้มาแล้วแล้วก็รถใส่คอกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับผมเนาะพร้อมรายละเอียดและก็ราคาโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับมาดูกันเลยครับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota นะครับ Revo นะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับดีเซลนะครับผมนะเป็นตัว J Plus ตัวท็อปสุดของ เขาเรียกว่าอะไรตัวท็อปสุดของรถหัวเดี่ยวนะครับผมและเราติดคอกมาให้แล้วด้วยนะครับคันนี้ใส่คอกมานะครับเป็นคอกใหม่อันนี้สั่งทำมาใหม่นะไม่ใช่คอกมือ2นะครับสั่งทำมาใหม่เลยเอามาใส่กับรถใหม่ๆแบบนี้รถคันนี้ปี 2018 นะครับลูกค้าออปชั่นครบมากๆนะครับสามารถต่อบลูทูธได้นะครับรับสายได้ผ่านหน้าจอในรถเลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบตัวรถก่อนนะครับวันนี้อ่ะสีรถนะครับเป็นสีขาวนะสวยมากๆนะครับอันนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเราขายรถตามสภาพจริงๆและได้ราคาที่ถูกด้วยรถปีใหม่แบบนี้นะครับพร้อมคอกนะครับคอกเราแถมให้เลยนะแถมโปรโมชั่นออกรถกับเรานะครับแค่ 1,000 บาทเท่านั้นลูกค้ารถคันนี้นะครับออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะลูกค้าบอกว่ามีผ่อนรถอยู่แล้วคันนึงนะครับอยากได้เอาไปวิ่งงานเพิ่มสามารถออกกับเราได้ไหมออกได้นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับน้องฝากชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line ชื่อ Facebook ต่างๆนะครับไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับอ่ะไปดูภายในกันดีกว่านะครับ นี่ ภายในคันนี้นะครับใหม่มากๆนะเป็นเบาะผ้านะครับและปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับคันนี้เป็นแบบ Eco Mode นะครับผมเนาะแล้วก็มี Power Mode ด้วยนี่นะครับมีทั้งสายซิ่งและสายประหยัดในตัวนะคันนี้นะครับผมแนะนำว่าสำหรับลูกค้าที่ วิ่งทางไกลนะครับ ลูกค้าที่วิ่งทางไกลเนี่ยคันนี้เหมาะมากๆนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะครับผมเนาะถึง 2.8 ด้วยกันนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายนะครับปรับเอนได้อีกนิดหน่อยนะ นี่เวลานั่งทางไกลมันไม่เมื่อยเนี่ยเห็นไหม มันปรับเบาะได้นะครับผัดกันขับกับเพื่อนนะครับอันนี้มีกระจกให้ นะครับหน้าจอนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับรับสายได้เสียบสาย AUX นะครับ USB ได้แอร์เย็นฉ่ำเกียร์คันนี้เป็นแบบ5 สปีดนะครับผมรถใหม่มากๆนะและเลขไมล์เนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 73,000นะครับผมเนาะ 73,169 กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเองนี่ใช้เงินออกรถกับเราพันเดียวผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยและเป็นรถเจ้าของเดียวนะจ๊ะอ่ะ เราไปดูอันนี้กันดีกว่าคอกด้านหลังนะครับ คอกด้านหลังนะครับอันนี้ฟุกวัดมาให้แล้วเนาะจากบนสุดนะครับถึงขอบกระบะนี้นะสูงอยู่ที่130เซนนะครับก็คือเมตร30นั่นเองนะครับผมเนาะสวยมากๆนะคันนี้แบบ มันใหม่อ่ะ มันใหม่มากๆนะครับเราให้คอกใหม่ไปด้วยนะ อันนี้เป็นคอกใหม่เลยนะครับเราจดแจ้งให้แล้วเรียบร้อยคือพร้อมวิ่งงานทุกอย่างนะครับผมการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเราออกให้นะครับใช้เงินออกรถ 1,000 บาทแค่นั้นเองใครมีรถอยู่แล้วนะครับบอกว่าวิ่งรถไม่พอเลยอยากได้รายได้เพิ่มอีกนะครับเอารถไปต่อเงินอีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถมาออกรถกับเราได้อีก1คันนะครับอ่ะ สวยๆแบบนี้เลยไปดูคันต่อไปไหม เป็นไงของใหม่อะครับมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Isuzu นะครับใครที่บอกว่าอยากได้ Isuzu นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว S นะครับผมเนาะอ่ะแต่ว่ารถก็ปีใหม่เหมือนกันนะครับรถสวยเหมือนกันนะครับคันนี้รถปี 2016 นะ คันนี้เราบอกราคาไปหรือยัง เดี๋ยวค่อยบอกพร้อมกันดีกว่าถ้างั้นนะครับผมอ่ะคันนี้รถปี 2016 นะครับผมเนาะใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเหมือนกันอันนี้ติดตู้มาให้แล้วจดแจ้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเกียร์ 6 สปีดนะเหมาะสำหรับแบบ คนที่เอาไปใช้ในเมืองดีกว่าวิ่งส่งของในเมืองอย่างเงี้ยครับบวก พวกเคอรี่ต่างๆนะครับผมเนาะแฟตอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเหมาะการวิ่งในเมืองมี 6 สปีดและเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับดีเซลเหมือนกันมาดูด้านในดีกว่าครับ ด้านในมาดูตรงนี้ มาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ นี่ถ่ายให้ดูกลางแดดเลยนะครับนี่แจ้งๆไปเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับผมเนาะด้านในก็ยังใหม่นะครับแต่คันนี้เป็นเบาะหนัง นะครับมีเครื่องเสียงให้นะครับเสียบ USB ได้วิทยุได้นะครับ AUX ได้นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับผมเนาะมี power outlet ให้นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับผมเนาะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 200,000 200,000 เท่านั้นท่านผู้ชมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะครับกับราคาเนี่ยบอกเลย 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใช้เงินออกรถพันเดียวผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนิดๆประมาณนี้นะครับ 7,000 กว่าบาทนิดๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่า นะครับไปดูตู้ด้านหลัง มีแท่นเหยียบมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตู้ด้านหลังเนี่ย บนสุดนะครับถึงขอบล่างนี้เลยเนาะ ขอบล่างนี่นะครับขอบล่างตู้สูงอยู่ที่1.60 เมตรนะครับผมสูงอยู่ที่1.60 เมตรอาจจะพาดูด้านใน ทำท่าคือไหมทำเป็นเหมือนแบบว่า นี่นะครับ ด้านในนะครับ1.60 เมตรนะครับผม ใหญ่มากๆนะครับโอ่งโถงใส่ของได้เยอะ จุของได้เยอะนะครับ นี่ เข้ามาในเสียงก็จะก้องหน่อยนะครับด้านกว้างมากนะ อันนี้คือยื่นสุดแขนพอดีนะครับ ยื่นสุดแขนฟุกพอดีเลย นะครับ ข้างในกว้างมากๆใส่ของได้เยอะนะครับ ผมเนาะเป็นตู้แห้งนะ ไม่ได้เป็นตู้เย็นนะครับ เป็นตู้แห้งนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ สภาพรถนะครับ เราขายตามสภาพเลยนะครับ มันถึงได้ราคาถูกแต่ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าออกรถกับกอริลลาคาร์นวนครของเราเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีการตรวจเช็ค นะครับ ผมเนาะตรวจเช็ครถก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ หลายรายการเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ แถมน้ำมันให้อีก500 บาทนะครับ ผมเนาะเติมน้ำมันให้ 500 บาทนะครับอ่ะเอาไปวิ่งงานกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปราคาด้านหน้ากันดีกว่า สองคันนี้นะครับผมเนาะรถคันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะ 1.9 S นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ปี 2016 นะครับ เป็นตู้ทึบนะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะรถปี 2016 ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ รถคันนี้ นะครับ Toyota Revo นะครับผมเป็นตัว J Plus นะ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท เป็นรถปี 18 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า บอกเลยว่าใครได้ 2 คันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับ รถพร้อมวิ่งงานเลยนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ ฝากชื่อนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมีเซลล์ติดต่อไปนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ หรือใครอยากเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาได้เลยที่เต็นท์รถยนต์กอริลลาคาร์นวนครนะครับ ผมเนาะถามทางได้นะครับ ดู Google Map ได้ในเพจของเราเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเนาะคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยวันนี้ฟุกขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ